เอานะคะ ร้องเพลงเจ้าภาพจงเจริญนางร้องไม่ได้เลยเนี่ยขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้เจ้าภาพจงเจริญ อะไรอีกนะ <laughs> มีเท่าไร อะไร ไม่ได้ควักสักแดงสักบาทเอาหัวใจมาก็พอ นี่ในอะไรนะ <laughs> ขอประกาศให้งานนี้ของ ฟรีแน่นอน <laughs> ร้องไม่ได้เห็นไหมร้องไม่ได้แต่ใจรักใช่ไหมเอ็ดย่านี่นะคะเป็นคนที่ร้องเพลงที่เราร้องได้ดีกว่านะคะคุณนวรัตน์ขากระโดดไปไหนแล้วเพลงที่เอ็ดย่าร้องได้แล้วกันนะคะเอาเพลงอะไรเอ่ยคุณนวรัตน์จ๋านะคะทิ้งเอ็ดย่าไปหมดแล้วนะคะ มาแล้วก็ไปแล้วนะจ๊ะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเราหยอกหยอกเล่นนะคะนี่แหละนะคะเหมือนมันไม่เด้งเนาะเวลาเราขึ้นไลฟ์ไม่มีใครเห็นนะคะนี่แหละแอดย่าก็เวลาคนอื่นขึ้นเราวิ่งไปวิ่งไปนะไปตามเม้นดูคลิปเขาย้อนหลังดีกว่าสุดท้ายเขาไม่มาบ้านเรานะคะเขาไม่มาช่องเรานะคะก็เลยไม่ไปเข้าไปช่องใครเวลาไลฟ์คนที่เข้ามาหาเราก็พอ <laughs> อันนี้พูดนะพูดจากใจจริงนะบางทีเราวิ่งไปวิ่งไปอ่ะเราไปห้องเพื่อนห้องอะไรอ่ะเวลาเราไลฟ์นี่ไม่มีเพื่อนมาห้องเรานะคะน้อยค่ะ หัวไม่ล้านแต่ใจน้อยค่ะ <laughs> หัวไม่ได้ล้านนะคะแต่ใจน้อยนิดหน่อยนะคะ ถือว่าเขาไม่เห็นเนาะ <laughs> เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะเนาะแอดย่าก็จะไปนะคะไปตามหลังนะคะไปดูตามหลังเอานะคะเนาะ FC จ๋า คลิปคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อนๆนะคะไว้ตามหลังเนาะเวลาไลฟ์เราจริงๆแล้วบางทีเราไปอยู่นะคะจนเขากบจบไลฟ์โน่นนะคะ <laughs> พอเรามาไม่มีใครมาช่องเราเนาะเราก็นอยอยู่ <laughs> นอยอยู่นิดหน่อยนะคะแต่ไม่เป็นไร นะคะ หัวไม่ล้านแต่ใจน้อย <laughs> ค่ะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีเนี่ยค่ะยินดีนะคะเรียกอะไรเอ่ย <laughs> ร้องเพลงอะไรไม่ได้ร้องเพลงที่ร้องได้ดีกว่านะคะเนาะร้องเพลงโบรักสีดำไหมเอ่ย FC จ๋านะคะใครเบื่อมั่งใครเบื่อมั่ง มีผู้สวก็จมแบบนี้แหละค่ะคนแก่นะคะอย่าถือสาเด้อจ้า คนแก่สวก็จะขี้จมนะคะ จมนิดหน่อยนะ นางขี้จมใช่ไหมขี้จมใครก็เลยไม่มาช่องนางใช่ไหมเพราะนางขี้จมใช่ไหมเหมือนเราไปเม้นใต้คลิปใครอย่างเงี้ยนะคะแต่เขาไม่มาบ้านเราเราก็ ไปครั้งเดียวเราก็ ไม่ไปบ่อยนะ <laughs> เอาอีกแล้วจมต่อจมต่อไม่จมละไม่จมตัวนะ